สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะ อยู่กับเกม Kingdom The Blood นะครับผมเกมแนว ยังไงดี RPG แล้วกันนะครับ ก็ ฟาดฟันซอมบี้นะกับคนเนี่ยพวกนี้ประมาณนี้ นะฮะ ก็อ่ะไปดูด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ มันจะไม่กึ่ง action มั้ง RPG แล้วกัน action RPG แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะฮะตัวเกมก็มีให้เราทำการเลือก ตัวละครก่อนแล้วก็จะมีเนี่ยผมเล่นเป็นดาบนะ ก็สามารถเข้าไปเลือกอะไรได้เลยนะครับ มันจะมีอาชีพอยู่แค่2เองมั้งนะครับผมก็ธนูกับ ดาบนะครับนี่ อีซางนะฮะกับ อาชินนะฮะก็เป็นธนู นะครับผมก็มีมีดด้านหลังนะประมาณนี้ เนี่ยมันจะดูแบบเท่ๆหน่อยก็เข้าไปเลือกปุ๊บนะครับก็จะมีแบบ เป็นตัวผู้หญิงนะอันนี้ก็สามารถเข้ามาตกแต่ง หน้าตา นะครับ ได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะสีผงสีผิวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อย่างตาหูจมูกปากนะครับ แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมด นะครับอ่ะดูด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ไปครับ let's go นี่ตัวเกมเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เลือกบท นะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปเล่นได้เลยเนี่ยบท1บท2บท3บท4นะครับก็รับรางวัลได้ไหมรับได้ ปึ๊บบท3เราเข้าบท4เลยแล้วกันนะครับฟันท้าทายใหม่ เอ้ยอันใหม่นะต่อสู้เลยปุ๊บ กดเข้าไปเลยนะครับนี่ เพลงก็ไม่มีเลยไปนะ <laughs> นะฮะ มาแล้วมาแล้ว โอเคมาเรียบร้อยนะครับก็ เลือกทิศทางการเติบโตก่อนนะครับเราไปสายสมดุลดีกว่าง่ายดี นะครับตัวเกมก็ฟันชึบชับ ชึบอย่างเงี้ยมันจะเป็นจังหวะนะก็มันจะแบบ ไม่ได้แบบฟันรัวๆนะครับผมก็ ถ้าใครถนัดเนี่ย ก็โชคดีไปนะครับแต่ใครไม่ถนัดก็จะแบบ จะอื้อๆหน่อยนี่มาแล้วซอมบี้ ฟันชับนี่โดนเลยเป็นไง <laughs> ขึ้นเลย ชับอีกทีนึง หวด นี่เรานี่เราแล้วก็จะมีคอมโบด้วยนะครับผม ทำให้แบบมึนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แทงซ้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่มันจริงๆมันจะมีสอนแหละ อันนี้ก็จะเจอคน ก็จะ สู้ยากหน่อย ฟาดฟันชับชึบ ชึบ อีกทีนึงติดท่าแล้วนี่เป็นไงเรา นะฮะ โอเคประมาณนี้ นะ ฟันกล่องได้ด้วยเราหมดแต่ฟันกล่องแต่กล่องเขาไม่รู้จะได้อะไรนะ ชับเขาให้ชับโดนอีกแล้วโอ้โหก็โดนอีกแล้ว โอ้โหกดผิดนะครับจังหวะผิดชีวิตเปลี่ยน มาตี้ว้าวว้าวว้าว เนี่ยมันใช้เนี่ยก็มีการตักน้ำอาบด้วยนะก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร ฟันชับชึบ ชับกระโดดเตะอีกหนึ่งทีฟันอีกนะครับผิดจังหวะไปหน่อย ยังไง โอ้โห ท่าเยอะท่าเยอะพลาด เข้าหน้ากันเลยทีเดียวไอ้ หนู โอ้โห เอาฟันผิดทิศขึ้นเลยอาบน้ำก่อนเพื่อความเท่ เฮ้ยมันฟันโอ้โหติดโอ้โหติด ต้องฝ่าไป นี่เรานี่เรา เป็นไงนี่ไง เลือดเกือบครึ่งหลอดครับฮิวก่อนนิดนึง นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็จะยากๆหน่อย นะครับตัวเกม มีแบบปรับ สูงสุดด้วยนะฮะแต่อุปกรณ์เรา overload นะครับผมเขาบอกเขาว่ามางั้นนะฮะ เราไม่สนครับเปิด X Mode เข้าไปฮะดูสิมึงจะ overload ไหม นะฮะ นี่ ภาพแบบ นี่นะแต่กระตุกนะครับผมก็ อย่าดีกว่านะครับ <laughs> ก็ เป็นสูงแบบ เป็นปกติดีกว่านะครับแล้วก็ ความคมชัดสูงขึ้นนิดหน่อย แหมมัน overload ไง ก็ option ให้ดู option เลยแล้วกันมีปรับเสียง ความไวแนวดิ่งแนวตั้งอะไรเงี้ยความไวกล้องนะครับก็ ดันได้หมดเลยอันนี้แบบใช้จอย Xbox นะ ได้นะครับผมก็ ประมาณนี้ ไปดีกว่าครับ เครื่องมันก็จะร้อนๆหน่อย แป๊บหนึ่ง ปกติแล้วกันนะครับ แบบปกติดีกว่าครับผมก็ ให้มันลื่นๆนิดนึงนะนี่ขนาด เอาจีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูปรับไม่เป็นวะ ฟาดฟันอีกครับ ร้อนจีเลยตอนนี้ ยังไง ไปต่อครับผม อาบน้ำหนึ่งจอก เฮ้ย อย่าพึ่ง จะอาบน้ำซะหน่อย ยังไง มาเด้ มาเด้ พลาด กิ้งหลบก่อน ลืมล็อกเป้า พี่น้อง ชาวไทย ทำไมแทงอีกทั้งหนึ่งที ฟาดฟันอีกหนึ่งที นี่เรา นะฮะ เก่งเหลือเกินตอนนี้แหม นะฮะ ไปต่อ เฮ้ย โอ้โห ลืมมอง เกือบโดน กิ้งหลบ ไม่ทันนะพี่น้อง หวดดิ หวดดิครับ เรียบร้อยหน้าหลัง มาดิ มาดิ ฟาด ฟาด ฟาดฟัน ฟาดฟัน มีนั่งเพิ่มพลังได้ไหมแบบเกมอื่น ไม่มีนะ โอเค มาเจอคนแล้ว ไอ้นี่ อืด แชปพอให้ไม่ทัน เกือบไม่ทันพี่น้อง หลอกล่อ หลอกล่อนิดนึง พลาดนะครับ เข้าไปโดน ครับ ชึบ ชึบห้อย ชึบห้อย เรียบร้อย นี่ก็จะเจอประตู ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ซื้อบัฟนะ ใช้วิญญาณซื้อเอา นะครับ ก็ เท่านี้แหละ จะเปิดเอ็กโหมดทำไม ปิดดีกว่า นะฮะ เครื่องร้อนกันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับผม ไปต่อเนื่องฮะ สมดุลดีครับ ใส่สมดุล นี่เจอคนอีกแล้ว มา ยังไง ฮึบ พุ่งเข้าไปหวด โดนสวนครับ โอ้โห ไอ้นี่มันโหด ไอ้นี่มันโหดหรือ โอ้มันไม่ค่อยสถานเลยว่ะ โอ้ติดพี่น้อง ต้องสู้ มาดิ โอ้ย ชับชับ ชับ ชับชับ เอาไม่โดนโอ้โหติดไม่ติดคอมโบ มาดิ มาดิมันหลบเหมือนกันเหรอวะเนี่ย ยังไง ยังไงเพื่อน ไม่เอา เกือบม้อย อาบน้ำก่อนนะผมมีถัง นี่อาบไปหนึ่งจอก หนึ่งขันเถอะเฮ้ยซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้แลดูไม่น่ากลัวเลยนะครับมันแค่เยอะเฉยๆนี่ไม่น่ากลัว <laughs> มาเด มาเดมาเดไอ้หนู ไปครับผม เจอคนอีกไหมเนี่ยเอ้ยซอมบี้เกือบ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนี่กระโดดฟันกระโดดฟัน สับสับ นี่ไง เป็น skill ติดตัวนะเมื่อกี้ไม่ได้กดเอง มาแล้วครับผม เปิดก่อนได้เปรียบไหมเพื่อนบอก โอ้โหเขาติดฟิงว่ะ อุ้ยติดท้ายสูตรติดฟิง ติดฟิง ไม่เรานี่เรามาดิ ชับอีกหนึ่งที โอเค ไปฮะอาบน้ำก่อน ด่านหนึ่งมันก็ยาวเหมือนกันนะครับเนี่ยตามนั้นเลย นะ เอ้ยโอ้โหลืมเปิดก่อนได้เปรียบโดนมันเปิด มันกันยังไงวะเนี่ยมันกันได้อะ หรือกูต้องติด skill กันวะ ต้องไปเรียนก่อนปะวะ หรือยังไง ติดฟิงติดฟิง ท่าสูตร หลบก่อน เหมือนเราติดเหนื่อยอะ อ๋อ stamina น่าจะด้านล่างแน่เลยว่ะ ฟาดฟันดิครับ ไปครับผม เป็นไงต่อวะอันนี้ละมั้ง เฮ้ยซอมบี้ โอ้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 ยิงอะไรของกูเนี่ย ฟาดฟัน นี่เราก็กระเด็น โหด อาบน้ำล้างเลือดใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะโหเจอพี่ขวานนี่แล้วไปครับ ฟาดฟัน มาดิ ลบ พุ่งเข้าไป พวกแรก แรกเหรอแรกเหรอ แรกเหรอ ทิมเขาให้ยังไงเพื่อน ยังไง ยังไงเพื่อนนี่เรา โอเค เฮ้ยนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม นะโอเค ครับไปดูระบบอื่นๆดีกว่านะครับก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นเองนะครับผม เนี่ยก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะประมาณนี้นะเดี๋ยวออกก่อน ล้มเลิกก็จะประมาณนี้เลย ทิ้ง ไปฮะเราไปดูระบบอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเค ก็ จะมีอะไรบ้างนะผมก็มีพวกในด้านซ้ายเลยแล้วกันนะโปรไฟล์เราเนาะกระดงกระดิ่ง มีรางวัลที่ได้รับเนี่ยกดเข้าไป นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ พวก เช็คช่วงเช็คชื่อกิจกรรมนะครับ อันนี้เป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับก็ มาทำได้เลยนะครับผมนะ เลเวล10แล้วนะร้านค้าเบตเตอร์เลตนะครับก็ซื้อของนะ ประมาณนี้แหละ นะเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับผมด้านบนมีอะไรบ้างเนี่ยร้านค้าเหมือนกันใช้เงินซื้อ นะฮะก็เข้ามาดูเองนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับคือ คล้ายๆจดหมายรับรางวัลนะครับอันนี้เป็นตัวละครเรา นี่ นะครับก็มีแต่งตัวแหละแต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ โอ้มันเข้าไปแต่งได้ตลอดอ๋อมันเสียทองนี่หว่า นะครับมันแต่งหน้าได้นะครับแต่ว่าแต่งตั้งแต่แรกก็ดีที่สุดนะครับผม จะได้ไม่ต้องอะไรมากมายส่วนอันนี้เป็น skill นะครับก็ เรียง combo skill นะชึบชึบชึบนะครับสามารถเปลี่ยน skill เข้ามาได้นะครับผมแต่ว่า เนี่ยเห็นไหม นี่เตะเข้าให้หนึ่งที อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ได้รับท่าอะไรวะ นี่มี skill ให้เรียนก็เรียนครับผม ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นี่ไง อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สามารถฝึกซ้อมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็โจมตีพื้นฐาน โจมตีพิเศษ นะ อันนี้ก็คือเป็นโจมตีต่อเนื่อง นะ ก็จะมีเนี่ย ถ้า เรากดใส่เข้าไปก่อน นี่ไง โอ้โห ลากไปคืบ นี่ เราก็อัปเกรดไปนะครับ มีอะไรให้อัปเกรดครับ อัปเกรดครับผม อ๋อ มันใส่ตามช่องนะ ตามนี้ ตอนนี้มีหลายท่าแล้ว ส่วนอันนี้มา เราติดตั้งเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ท่าอะไรอ่ะ หลบนะภาพเมื่อกี้ไง อันนี้คือท่าอะไร อันนี้คือท่าอะไร อะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างมันแล้วกัน ประมาณว่าเป็น skill นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเรา มีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปเลยเนี่ย มีชุดด้วยนะครับผม ผมไปดูสิ ติดตั้งอะไรของมันวะ แหม มีชุดมานี่ครับ ก็เปลี่ยนคอสตูมกันได้นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ 3ขีดตรงนี้มีอะไรบ้างครับ ตลาดทักษะ มีการผลิตนะ ผลิตอาวุธ ผลิตดาบ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ เลเวล 31 กันเลยทีเดียว นะครับ ผลิตดาบเล่มต่อไป เสริมพลังฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก มีของให้เสริมก็เสริมไปนะครับผม <laughs> เน้นแบบเร็วๆ แล้วก็ นะ เลื่อนขั้นเนี่ยผมยังไม่เปิดนะ ไปลองหากันดูแล้วกัน อันนี้ผลงานภารกิจ จริงมันก็อยู่ในพวกนี้ ทางด้านซ้ายทางนั้นเลยนะครับ หน่วยงานจัด แต่ง แต่งปกติไม่มีอะไร นะครับ แล้วก็อันนั้นอะไร จัดการตัวละคร เคลื่อนย้ายไปหน้านู้นนะครับ หน้าแรก นะครับ การตั้งค่าครับผมก็ประมาณนี้ ภาษาไทยนะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ความสว่างหน้าจอนั่นเอง ถุย นี่ก็ปรับตั้งค่ากราฟิกนะครับ ก็ เครื่องใครแรงก็จัดไป นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับผม เราวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ ไปละ